เกิดอะไรขึ้นครับในวันที่ตลาดหุ้นทั่วโลกบรรยากาศดีแบบนี้หลังจากเฟดลดดอกเบี้ยทางฝั่งของจีนเองก็มีการกระตุ้นเศรษฐกิจล็อตใหญ่ข่าวดีๆออกมาต่อเนื่องทว่ากูรูชื่อดังกลับออกมาเตือนว่าช่วงเวลาที่ผู้คนเผลอๆแบบนี้แหละครับที่ฟองสบู่มันจะแตกเหมือนตอนปี 2008 ยังไงอย่างนั้นแล้วมันใกล้เข้ามามากๆแล้วด้วยนะครับเตรียมตัวรัดเข็มขัดกันให้ดีเป็นอย่างไรเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก 6 เดือนข้างหน้าอีก 3 ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
สวัสดีครับผมปุงนะครับเด็กเตรียมอุดมเกียรตินิยมวิศวะจุฬาสู่ไอซ่าด้านการเงินการลงทุน คุณอยู่กับช่อง Kim Property Live นะครับที่จะมาพูดถึงการเงินเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องคำเตือนวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ที่มีกูรูมหภาคชื่อดังอย่างคุณไมค์เมโลนี่เจ้าของเว็บไซต์ Gold Silver นั้นออกมาเตือนว่าในช่วงเวลาที่ผู้คนรู้สึกสบายใจว่ายังไงมันคงไม่มีวิกฤตอะไรเกิดขึ้นแบบนี้แล้วนี่แหละที่มันน่ากลัวที่สุดนะครับเพราะส่วนตัวจากที่เขามองข้อมูลต่างๆอยู่ตอนนี้นะครับเขาคิดว่าฟองสบู่มันอยู่ใกล้เรามากๆเลยคือแค่ปลายจมูกเท่านั้นโดยมันชวนให้เขานึกย้อนไปถึงเหตุการณ์ปี 2008 นะครับวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ที่ตอนนั้นเนี่ยจู่ๆตลาดหุ้นก็ร่วงแบบวินาศสันตโรในช่วงเวลาที่เฟดก็เริ่มลดดอกเบี้ยแบบนี้ตลาดก็มั่นใจแบบนี้ว่าเฮ้ยยังไงเนี่ยสงสัย soft landing จะเกิดขึ้นก็คือไม่เกิดเศรษฐกิจถดถอยแล้วทุกอย่างกำลังจะฟื้นตัวหุ้นน่าจะขึ้นได้ต่อไปถึงแม้ว่าจะแพงมากๆแล้วแต่สุดท้ายก็พังไม่เป็นท่านะครับเศรษฐกิจเนี่ยยับยุยี่แบงก์ดังก็ล้มละลายหุ้นร่วงตลาดอสังหาแตกผู้คนเสียบ้านแล้วก็วิกฤตเนี่ยก็ลามไปยังทั่วโลกเลยแม้แต่ไทยเราเองก็ได้รับผลกระทบนะครับช่วงเวลานั้นเนี่ย SET Index ของบ้านเราก็ลงมาแตะที่ราวๆ400 จุดเท่านั้นเองซึ่งไอ้พวกเหตุการณ์น่ากลัวน่ากลัวที่กล่าวมาแบบนี้แหละครับที่ไมค์เขากังวลเหลือเกินว่าจุดที่คุณยืนอยู่นี้เนี่ยกำลังจะไปสู่เหตุการณ์เหล่านั้นอีกครั้งหนึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยคิดว่าหลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าเฮ้ยคิดมากเกินไปหรือเปล่าคุณไมค์มันจะเป็นไปได้ไงไม่แหกตากันดูหน่อยหรอว่าตอนนี้เนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาก็ดูดีขึ้นมาเศรษฐกิจจีนก็กำลังฟื้นนะครับแล้วการที่เฟดลดดอกเบี้ยแบบนี้มันก็หมายความว่าสภาพคล่องทางภาคการเงินทางภาคเศรษฐกิจตอนนี้นั้นกำลังเพิ่มขึ้นถ้าเกิดจุดแครกความเสียหายอะไรขึ้นมาเนี่ยมันไม่น่าจะลามเป็นฟองสบู่ได้นะคือสมมติถ้ามันมีฟองสบู่ซ่อนอยู่จริงๆเนี่ยมันต้องแตกไปนานแล้วนะครับมาระแวงฟองสบู่อะไรตอนนี้ช่วงเวลาแบบนี้มันควรจะเป็นช่วงที่ risk on นะครับก็คือสัตว์ซื้อหุ้นกันเต็มข้อแต่ช้าก่อนครับอย่างที่บอกว่าไมค์เนี่ยเขาก็มอนิเตอร์ข้อมูลสำคัญหลายๆตัวอยู่แล้วเขาก็มองว่า สัญญาณความเลวร้ายเนี่ยมันก็ชัดมาสักพักหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าผู้คนเนี่ยกลับที่จะเลือกมองข้ามมัน แล้วก็ซื้อหุ้นต่อไปแม้ว่าจะรู้ว่าราคาแพงยังไง แต่เออไม่เป็นไรเฟดก็ลดดอกเบี้ยแล้วข่าวดีๆกำลังจะมา This time is different นะครับแหมเจ็บกันมาเท่าไหร่กับคำคำนี้ เพราะสิ่งที่ไม้มองอยู่ตอนนี้นะครับเขาบอกว่าตัวชี้วัดสำคัญต่างๆเนี่ยมันก็กำลังส่งสัญญาณแล้วว่าเศรษฐกิจของสหรัฐรวมถึงทั่วโลกเนี่ยกำลังมีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นมันจึงสุ่มเสี่ยงมากๆกับการที่ตลาดหุ้นของสหรัฐตอนนี้นั้นอยู่ในจุดที่แพงมากๆ นั้นอาจจะเกิดปัญหาฟองสบู่แตกซ้ำรอยวิกฤตใหญ่ๆที่ผ่านมาในรอบทั้งปี 2008 หรือว่าแม้แต่ปี 2000 นะครับ ซึ่งอย่างแรกเนี่ยไมค์เขาก็พาไปดูเลยนะครับว่า pattern ต่างๆ ช่วงวันเวลาเรื่องของกราฟอะไรแบบนี้นั้น แทบจะซ้อนทับไทม์ไลน์กันเลยนะครับในระหว่างปัจจุบันกับก่อนที่ฟองสบู่ตลาดหุ้นในปี 2008 จะแตกนะครับ ก็คือการที่ตลาดหุ้นนั้นแรลลี่เป็นขาขึ้นมาต่อเนื่องต่อเนื่องทำ all time high มาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งพอถึงรอบการประชุมของเฟดในเดือนกันยายนนะครับตอนนั้นก็คือปี 2007 ส่วนปีนี้ก็คือปี 2024 นะครับวันก็ตรงกันอีกด้วยก็คือวันที่ 18 กันยายนเฟดได้ประกาศลดดอกเบี้ยเป็นครั้งแรก ซึ่งเอาจริงๆ ถ้าไม่ได้โลกสวยเกินไปนะครับ การที่เฟดประกาศลดดอกเบี้ยแบบนี้มันก็ส่งสัญญาณแล้วว่าเฟดเขาก็เห็นความไม่ชอบมาพากลบางอย่าง มีสัญญาณอันตรายเกิดขึ้นแล้ว เขาก็เลยต้องตัดสินใจเปลี่ยนแปลงนโยบายนะครับ แต่กลับกันเลยสิ่งที่ตลาดตอบสนองนั้นส่วนใหญ่จะเป็นในแง่บวกมากกว่านะครับ ก็บรรยากาศต่างๆ ก็ดูกลับมาสดใสอีกครั้งนะครับ ตลาดหุ้นจึงพุ่งดีดกลับไปยัง all time high อีกครั้งนะครับ แต่พอทำไปทำมาแล้วเนี่ยพอเรื่องราวปัญหาที่เฟดมองเห็นนั้นเริ่มจะสะท้อนออกมานะครับ ก็ทำให้ตลาดนั้นร่วงหนักในที่สุดนั่นเอง ซึ่งพอไปดูไทม์ไลน์ตอนนั้นเทียบกับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้นั้น มันดูจะคล้ายกันมากๆเลยนะครับ ไมค์เขาก็เลยกังวลว่าแบบนี้เนี่ยประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยหรือเปล่า ซึ่งถ้าถามความเป็นไปได้จาก indicator ต่างๆเราก็ต้องบอกว่าไอ้สมมติฐานนี้เนี่ยดูจะไม่ได้โมเมเลยนะครับ เพราะว่าตัวเลขสำคัญตัวแรกก็คือเรื่องของอัตราการว่างงานนะครับ unemployment rate ตอนนี้เนี่ย pattern ก็ดูคล้ายๆกับตอนปี 2007 ถึงปี 2008 เหมือนกันที่จุดที่เฟดเริ่มลดดอกเบี้ยนั้นเนี่ยเราเหมือนกำลังอยู่ในจุดที่เป็นปากเหวนะครับ แต่ว่าเฟดรวมถึงตลาดนั้นก็แสดงความมั่นใจว่าไอ้การว่างงานที่มันขึ้นมาตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวมันก็peak แล้วแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันก็จะลดลงไม่ก็ออกขว้างนะครับตามเส้นสีเขียวที่เห็นในกราฟนี้เลย แต่ว่าความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในรอบที่แล้วนะครับกลายเป็นว่าไอ้จุดจุดนี้แหละที่เฟดเริ่มลดดอกเบี้ยนั้นกลายเป็นจุดเริ่มต้นของคลื่นการตกงานมหาศาลที่ตามมานั่นเอง เพราะฉะนั้นไมค์เขาก็เลยรู้สึกงงๆนะครับว่าเออทำไมผู้คนตอนนี้ดูมั่นใจได้ขนาดนี้ ยิ่งพอไปดูตัวชี้วัดเศรษฐกิจถดถอยสำคัญสำคัญหลายๆ ตัวที่ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาตัวชี้วัดเหล่านี้ไม่เคยพลาดเลยนะครับ ก็ได้ส่งสัญญาณมาแล้วแทบทุกตัวนะครับในรอบนี้ อย่างตัวของ Sahm Rule ที่การเบี่ยงเบนของการว่างงานขึ้นมาแตะที่1ทีไรก็หายนะกันทุกรอบนะครับ ซึ่งรอบนี้เนี่ยก็ขึ้นมาแตะจุดนี้อีกแล้ว หรือว่าจะเป็นตัวฮิตๆที่นักเศรษฐศาสตร์จะพูดถึงบ่อยมากๆ ก็คือเรื่องของ invert yield curve นะครับที่เกิดขึ้นทีไรนั้นประมาณ 1-2 ปีหลังจากนั้นนั้นก็จะเกิด recession ตามมาทุกที แล้วจุดเริ่มต้นของ recession ก็มักเป็นจุดที่ผลตอบแทนของพันธบัตรเนี่ยหยุด invert นะครับ ซึ่ง มันก็เป็นช่วงเวลาตอนนี้นี่แหละ โดยถ้าไปดู pattern การลดดอกเบี้ยของเฟดนะครับในแต่ละรอบ ถ้าเกิดว่ารอบไหนที่เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่า Fed behind the curve ก็คือการที่ผลตอบแทนพันธบัตรนั้นมันร่วงนำการลดดอกเบี้ยไปเยอะแบบนี้เนี่ยเกิดแบบนี้ทีไรเอาไม่อยู่ทุกที นั่นแหละครับ ยิ่งดูไมค์ก็เลยยิ่งไม่เข้าใจว่าทำไมผู้คนนั้นถึงปล่อยให้สัญญาณเหล่านี้ดังโดยที่พวกเขาไม่สนใจได้ ซึ่งคำตอบหนึ่งที่พอจะนึกออกนะครับก็คือถ้าเกิดวิกฤตขึ้นมานั้น ถามว่าฟองสบู่ที่จุดไหนจะแตกนะรวมถึงแม้แต่ว่าถ้าเกิดวิกฤตการเงินวิกฤตสภาพคล่องขึ้นมาจริงๆนั้นเนี่ยเฟดก็คงจะไม่ปล่อยให้อะไรล้มแบบในรอบที่ผ่านๆมาแล้วนะครับดูได้จากช่วงวิกฤตโควิดที่หุ้นร่วงแป๊บเดียวนั้นเฟดก็ชาร์จทันที เพราะฉะนั้นถ้าให้เลือกระหว่างกลัวตลาดพังกับกลัวตกรถตอนนี้เนี่ยหลายๆ คนกลัวที่จะตกรถมากกว่านะครับผิดกับในสายตาของไม้นะครับที่เขามองว่าโอ้โหจุดที่จะเกิดวิกฤตได้เนี่ยมันมีเพียบเลยนะครับคือสำหรับตัวเขานั้นแทบไม่ต้องถามว่าวิกฤตจะเกิดไหมนะครับถามว่ามันจะล้มท่าไหนดีกว่า ในบริบทที่สหรัฐอเมริกาตอนนี้นั้นก็มีหนี้ทะลุ 35 trillion ไปแล้วนะครับแถมรัฐบาลเองก็ขาดดุลหนักสุดเทียบเท่ากับตอนโควิดนะครับอ้าวตอนนี้มันไม่ได้มีวิกฤตอะไรขนาดนั้นไม่ใช่เหรอทำไมถึงมีการใช้จ่ายมากขนาดนี้ แถมถ้าเจาะลึกลงไปในรายละเอียดตัวเลขต่างๆ ที่มันสะท้อนว่าตอนนี้นั้นผู้คนกินอยู่กันยังไงนั้น ก็ดูน่าเป็นห่วงมากๆนะครับ อย่างเช่นตัวเลขของ workforce ที่หายไปนะครับที่มันแสดงให้เห็นว่าตอนนี้เนี่ยคนส่วนน้อยกำลังทำงานเลี้ยงคนส่วนมากอยู่ หรือจะเป็นตัวเลขของเงินออมประชาชนสหรัฐนะครับที่หายไปอย่างมากเลยในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ฝั่งของหนี้บัตรเครดิตเนี่ยก็มีการเบี้ยวหนี้ผิดนัดชำระกันเพียบเลย ส่วนปัญหาหนี้อสังหานี่ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ จริงๆปัญหาตอนนี้มันหนักกว่าปี 2008 แล้วเป็นที่เรียบร้อย เพียงแค่ว่าบรรดาฝ่ายบริหารนั้นดูจะเก่งขึ้นนะครับ ซ่อนปัญหานี้ไว้ได้ใต้พรมได้ ไม่ได้แดงออกมาแบบตอนนั้น แต่นั่นแหละครับ ถ้าถามอีกทีว่าถ้ามีใครสักคนมาบอกคุณว่ามีปรมาณูซ่อนอยู่ใต้เตียงของคุณนะ แต่ไม่ต้องกลัวทุกอย่างนั้นเก็บ safe อย่างดีปลอดภัยดี ไม่ระเบิดออกมาแน่นอน คุณจะนอนหลับไหม นั่นคือสิ่งที่ไมค์มอลลินี่เขาอยากบอกทุกคนถึงสถานการณ์ตอนนี้นะครับว่าคุณควรจะเตรียมตัวระมัดระวังมากแค่ไหน คือเขามองเห็นว่าตลาดหุ้นสหรัฐตอนนี้นั้นมีความเสี่ยงอย่างมากที่จะ crash ลงมาแรงๆนะครับ ทีนี้ก็ต้องมาจับตาดูว่าหลังจากนั้นเนี่ยจะมีเหตุการณ์หรือเรียกว่าของแถมของวิกฤตรอบนี้เนี่ยอะไรตามมาบ้าง อย่างเช่นจะมีการล้มละลายของบริษัทขนาดใหญ่ไหมราคาบ้านจะตกแค่ไหน หรืออาจจะออกในแง่เงินเสื่อมค่าเรื่องของสงคราม อันนี้ก็ต้องรอจับตาดู แต่ถ้าพูดถึงวิธีการที่คนคนหนึ่งจะสามารถปกป้องตัวเองจากวิกฤตครั้งนี้ได้นั้นเนี่ยไมค์เขาก็ให้แนวทางมาประมาณ 3-4 ข้อนะครับ อย่างแรกก็คือลดการเป็นหนี้ ถึงแม้ว่าการมีหนี้เนี่ยจะมีประโยชน์อย่างมากในการรับมือเรื่องของเงินเสื่อมค่านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเกิดวิกฤตสภาพคล่องขึ้นมาจริง ๆ นั้น แล้วคุณมีหนี้เยอะเกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้คุณถูกเช็คบิลออกจากเกมได้ ส่วนใน 2 ข้อต่อมานั้นไมค์แนะนำให้ลดการถือหุ้นเปลี่ยนเป็นถือเงินสดในมือเยอะๆแทนนะครับ ก็จะเป็นการรับมือตลาดหุ้น crash ได้ดี แถมยังรักษาอำนาจในการซื้อนะครับ ให้คุณ มีเงินในการช้อนสินทรัพย์ราคาถูกได้ในเวลาที่เกิดวิกฤตขึ้นมา ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันก็ดูสอดคล้องกับการปรับพอร์ตของวอร์เรน บัฟเฟตในช่วงนี้นะครับที่ถือเงินสดเยอะมหาศาลเป็นประวัติการณ์เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่รู้สึกว่าตัวเองถือเงินสดเยอะเกินไปในตอนนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าถ้าคุณตกรถขึ้นมาจริงๆ ก็ตกรถกับบัฟเฟตแล้วว่ามันก็ไม่แย่หรอก ส่วนข้อสุดท้ายที่ไมค์เขาแนะนำนะครับก็คือให้คุณพยายามมองหาสิ่งที่เรียกว่า hard money เข้ามาในพอร์ต อย่างเช่นการถือทองคำ silver หรือว่าแม้แต่บิตคอยเองก็ตาม ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะช่วยรับมือในเหตุการณ์ extreme case ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินเสื่อมค่า hyperinflation หรือแม้แต่สงคราม เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับไมค์เขาก็หวังว่าคุณจะสามารถหาวิธีเอาตัวรอดกับความไม่แน่นอนต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ได้ คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาแชร์กันนะครับ ส่วนใครชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อยากสนับสนุนก็กดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในด้านล่างตรงนี้ได้เลย ภายในก็มีresearch บทวิเคราะห์ macro จากนักลงทุนระดับโลกมูลค่ารวมเป็นหลักแสนต่อปีมาสรุปเป็น paper ให้อ่านกัน ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหานะครับก็แอดไปที่ LINE @kimpropertylife ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลย ส่วนวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add LINE มาได้ที่ @kimpropertylife นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
I met you in the summer when you left it was cold.